แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ บรรยากาศนับคะแนนเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่สี่บ้านน้ำแรมตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่รอบที่สามนายอุดมไหวพริบผู้สมัครหมายเลขสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่สี่ตำบลห้วยไร่คนใหม่อย่างเป็นทางการเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หน่วยเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่หน่วยที่สี่ บ้านน้ำแรม ตำบลห้วยไร่ อำเภอเด่นชัย ได้มีการปิดหีบและนับคะแนนเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่สี่ เป็นการเลือกตั้งใหม่หลังจากการเลือกตั้งท้องถิ่นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ผู้ได้รับคะแนนเลือกตั้งถูกกกต.ประกาศตัดสิทธิ์เนื่องจากขาดคุณสมบัติ จึงให้มีการเลือกตั้งลงคะแนนรอบที่สอง เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ผู้สมัครรับเลือกตั้งที่มีคนเดียวได้คะแนนไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ ทางกกต.จึงให้มีการสมัครรับเลือกตั้งครั้งใหม่ มีผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่สี่ ตำบลห้วยไร่จำนวนสามคนได้แก่ ผู้สมัครหมายเลขหนึ่ง นายสุชาติเจริญปาละ หมายเลขสอง นายอุดมพริบไหว และหมายเลขสาม นางพัชราพรอริยะ ซึ่งผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ หมายเลขหนึ่งได้ไป ห้าสิบเอ็ด คะแนน หมายเลขสองได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน และหมายเลขสามได้ ห้าสิบแปด คะแนน จากผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งทั้งหมด สองร้อยสามสิบสอง คน มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน มีบัตรเสีย สอง ใบ ผู้ที่ไม่ประสงค์ลงคะแนนอีกหนึ่งเสียง โดยมีฝ่ายปกครองอำเภอเด่นชัย ตำรวจสภ.ห้วยไร่มาดูแลการเลือกตั้งเป็นไปอย่างสงบ โดยมีนายตุลาคารอุปนันท์ชัยชนะ เป็นประธานคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการสรุปว่านายอุดมพริบไหวได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่หมู่ที่สี่คนใหม่จากการเลือกตั้งในรอบที่สามค่ะในรอบที่สามค่ะในรอบ
บีสอง
บีสอง บีสอง
บีสอง
บีสอง
สอง
ตอนนี้เป็นว่าที่ สอบตแล้วเนาะ ระวังว่านะ หมดแล้วไหมก็ครับ ครับครับ อะไรเบอร์เบอร์สองเนาะ
ครับเบอร์สองแสดงความยินดีครับเบอร์สอง
เออ
ครับ ในเขตเลือกตั้งที่สี่นะครับ ก็มีทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเจ็ด ท่านนะครับ มาใช้สิทธิ์วันนี้สามร้อยเอ้ยสองร้อยสามสิบสองท่าน นะครับ ก็จะเดี๋ยวจะรวมคะแนนนะครับเนาะครับ
ได้มีตัวแทนเข้าสภา ก็ไป